กดอะไรนะเมื่อกี้นะ ไปพื้นที่ปลอดภัยเพื่อหลบหนีสึนามิ คนนั้นมีอะไร อันเป็นที่เหมือนที่ที่เราเกิดมา นี่ไปกับคนนี้ พื้นที่ขึ้นด้านบน ไปไงคะ ไปไงคะ เฮ้ยอะ ขึ้น ตุยนะ เข้าไปเลย โอ้ my god จะอีกแค่บันไดแค่นี้ เฮ้ยเธอ เฮ้ย นายจะผลักแล้วดิ เฮ้ย นาย รอแล้วก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพวกนายขึ้นไปยังไงน่ะ อ่ะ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  ยังไงยังไงต่อต้องขึ้นไปด้านบนอย่าผลักกันอย่าผลักกันอย่าผลักกันบอกว่าอย่าผลักกันนี่ไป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 ให้ได้เออเห็นไหม อย่าอย่าผลักอย่าผลัก มันผลักคนอื่นได้ป่ะทุกคนผลักแม่ง ไม่ได้ผลักไม่ได้ เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะนิดนึง อ๋อแล้วน้ำก็จะลด พอน้ำลดแล้วก็ ยังไงอะยังไงอะ ไปพื้นที่ต่อไปอย่างเงี้ยหรอเพื่อรอดชีวิตรอสักครู่อ๋อแล้วก็จะไปด่านต่อไป บ้านต้นไม้ต้องไปอยู่ที่สูงๆต้องไปอยู่ที่สูงบ้านต้นไม้เกิดหรือยังบ้านต้นไม้อันนี้สูงกันวะ อันนี้สูงกันดิทุกคนวิ่งไปทางเดียวกันเราจะเราก็จะเชื่อทุกคน สึนามิมาแล้ว สึนามิมาแล้ว มีบันไดปะมีบันไดปะ อันนั้นมีบันไดขึ้นไปด้านบนอีกเหรอหรือยังไง ขึ้นไปด้านบนอีกได้ปะ เฮ้ยคนนี้ Amazing มากไต่ตรงนี้ขึ้นไปอ่ะแต่แค่นี้ก็สึนามิก็มาไม่ถึงเราแล้วนะเราก็จะเป็นผู้รอดชีวิตไปด่านต่อไป เฮ้ยมาอีกขึ้นอีกขึ้นไหมอ๋อ โอเคเรารอดชีวิตไปด่านต่อไปแล้วภาษาไทยเกิดตรงไหนเกิดตรงไหนภาษาไทยปีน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  ปีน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 อ๋อนี่คือที่ที่สูงที่สุดของภาษาไทย เอ้สูงแค่นี้มันพอเหรอทุกคน อย่ามาเหยียบหัวฉันค่ะ อย่ามาเหยียบหัวฉันค่ะ อืมโอ้ ทุกคนมันไม่ได้จะมาสูงขนาดนั้นทำไมทุกคนแบบ <laughs> กลัวเบอร์นั้น คนที่อยู่ด้านล่างตรงนั้นยังไม่เป็นไรเลยนะ <laughs> อุ้ยอุ้ยนางเฉียดมากนะนางรอดนางรอดตุยมากนะ แผนที่สำนักงานใหญ่ ทางไหนคะทางไหนคะ เข้าค่ะเข้าด้านในเข้าด้านในเข้าด้านในวิ่งค่ะวิ่ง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  วิ่ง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  โอ้ยอย่าอย่าอย่าผลักกันล้มอย่าผลักอย่าดันกันล้ม เอาชีวิตรอดจากสึนามิเอาชีวิตรอดจากสึนามิเฮ้ยไปสูงได้กว่านั้นเหรอ เออแล้วเราจะไปสูงถึงนั่นเพื่ออ่า อ่า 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 ชั่วร้ายนะ ชั่วร้ายนะแก พวกแกพวกแกชั่วร้ายมาก อีสาวผมทองมันผลักฉันลงมาค่ะ อีสาวผมทองมันผลักฉันลงมาค่ะ หายแล้วเนาะคงไม่มีแล้วแหละ หอคอยยังไม่เคยเจอด่านนี้เป็นไงคะ หอคอยวิ่ง ทำไมต้องมาอยู่กับไอ้นี่ตลอดเลยเนี่ยเบื่อเบื่อแล้วนะ ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรมั้งทุกคน ทุกคนจะอยากขึ้นไปสูงตรงนั้นเพื่ออะไรหรอ ตรงนี้หมด สวับสวับ Happy Home Sky Land ไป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  ไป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 ว้ายมีแค่สองอันแย่งกันแย่งกันไป เอาชีวิตรอดไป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  โอ้ my god ตรงนี้ตรงนี้มันรอดไหมเนี่ย ตรงนี้มันรอดไหมเนี่ย อย่าผลักกันสิ ชมพู ฉันจะโกรธเธอแล้วนะ เหมือนทุกคนจะรอด โอเค ขึ้นสิโอ้ my god โอ้ my god ขึ้นผิดด้าน เกือบ โอ้ my god ไปด้วยค่ะ อ๋อมีคนที่มาจากในบ้านก็จะมาทาง ช่อง ปล่องไฟ เออชมพูนางอ้วน นางนี่ตลอดเลยนะ ซากปรักหักพัง วิ่ง เดี๋ยว เกาะเพื่อนไว้ ทำไมเพื่อนๆโดดลงไปอ่ะ เบื่อหรือเปล่า ก่อสร้าง ไอ้เข้าไปทาง เคยได้ยังเนี่ยเหมือนจะยังไม่เคยได้นะ แบบนี้ไม่เคยได้นะคะ โอ้โหโอ้โหปีนไปสูงเลย ไหนดูวิวหน่อย ต้องอยู่ด้านในหรือเปล่าถึงจะปลอดภัยเผื่อมีของลอยมาใส่เรา ขอเข้าหน่อยได้ไหมอ๋อนี่ไงปุ๊ปปี้คนที่ได้ที่ หกด่าน นี่น้องใหม่นะ ส่วนนี้ คุณพี่เขาอยู่มานานแล้วนะเขาอยู่มาตั้งสิบเจ็ดด่านส่วนเรากับกาแฟเข้ามาพร้อมกัน โอเคทุกอย่างปกติ ลงขึ้นมาเร็วมากโดยการใช้สปริงนั้นเร่งความเร็วแล้วก็ขึ้นมาเลย คุณพี่กระโดดไปไหนตกใจนะ อันไหนตัวจ้าบนะ บ้านต้นไม้ ไอ้บ้ามาผิดทาง มาผิดทาง <laughs> สึนามิมาแล้ว เอ้ยมาผิดทางไปอีก ไปทางนี้ได้ไหมโอเคที่หนึ่งไม่ได้แล้วเพราะมาผิดทาง <laughs> เออชีวิตเราก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> สรุปว่าเหลือเราคนเดียวแหละเราที่หนึ่งไหมทุกคนไม่ได้ <laughs> บายบาย